มีแล้วเราจะไปคณะวิศวะกันยังไงอ่ะเรางง
เราไปดูตรงนู้นไหมมีคนยืนอยู่ด้วยอ่ะ
เอาดิเอาดิ พวกเธอรู้ไหมว่าวิศวะไปยังไงอ่ะเราจะไปด้วยรถรางอ่ะ
เราไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้เลยอ่ะ
พวกเธอรู้ไหม
เราก็ไม่รู้
เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
นี่นี่ยังทำอะไรกันอ่ะ
เราจะไปคณะวิศวะต้องทำยังไงหรอ
อ๋อ หาวิธีเดินทางเหรอ งั้นดูตรงนี้ไหม เป็นแผนผังวิชาพลเมืองตื่นรู้ของกลุ่มเราเอง แล้วมันใช้ยังไงเหรอ เดี๋ยวเราไปสอนวิธีการใช้นะ
มีที่บัสของเรานะคะ จะมีพับวางไว้ทั้งหมด หก จุดด้วยกันค่ะ หนึ่ง จุดจอดรถสายหลัก สอง อาคาร ห้าสิบ ปี สาม กลุ่มอาคารศิลป์
แล้วก็ยังมีหอพักทับแก้วสามคณะวิทยาศาสตร์ แล้วก็จุดสายหลักของคณะศึกษาด้วยค่ะ ตัวอย่างเช่น จุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นจุดหนึ่งที่เรียกว่าจุดสายหลักนะคะจุดตรงนี้ถ้าเราขึ้นตรงนี้ค่ะ มันจะวนอ้อมไปจนถึงตรงจุดที่หกก็คือตรงนี้จะเป็นบริเวณของตลาดอินดี้แล้วก็วนย้อนกลับมาจนถึงตรงนี้นะคะ ทีนี้ถ้าสมมติว่าขึ้นตรงจุดสายหลักของคณะศึกษาเนี่ยก็คือจุดที่สิบห้าตรงนี้เนี่ยมันจะไม่วนกลับมาทางนี้นะคะ มันจะวนเข้าศึกษาไปก่อน ใช่ค่ะ แล้วก็ค่อยออกมาตรงนี้ แล้วก็ไปตามทางได้เลยค่ะ สามารถดูหมายเลขแล้วก็ดูชื่อของสถานีต่างๆ ได้ด้านล่างเลยนะคะ
ค่ะ ส่วนข้างหลังนะคะ เราจะมีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆประโยชน์เกี่ยวกับการใช้รถบัสแล้วก็มีข้อดีของการใช้รถบัสค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เรายังทำโปสเตอร์แปะไว้ตามเสาจุดจอดของป้ายรถบัสแต่ละป้ายด้วยนะคะ เพื่อที่จะง่ายต่อการขึ้นลง และก็จะมีบอกสถานีต่อไปด้วยค่ะ
อ๋อ นั่งอย่างนี้นี่เอง
นี่ไงเรามาถึงคณะวิศวะแล้ว ต้องขอบคุณเพื่อนคนนั้นมากเลยนะ
ต่อไปนี้เราก็ไม่หลงแล้ว